สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ พาเพื่อนๆนะคะ ชมดอกบอนสีกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศจะค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวบอนสีเองเนี่ยหลายๆกระถางนะคะ ก็พากันออกดอกเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวป้อมจะพาชมนะคะว่ามีอะไรออกดอกบ้างนะ ต้นนี้นะคะจะเป็นบอนสีลูกไม้นะคะ ซึ่งปลูกเอาไว้ประมาณ2ปีแล้วค่ะ ปี2ปีแล้วนะคะ ก็เพิ่งติดดอกปีนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะก็จะเป็น บอนสีลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ออกดอกแล้ว น้องไก่ก็ กระตากกระตากนะคะ เสียงคือป้อมที่บ้านป้อมจะเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ชนด้วยไก่ไข่ด้วยอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ดินในบริเวณที่อยู่ใต้เล้าไก่อะไรเงี้ยเราก็นำมาปลูกต้นไม้ด้วยได้ด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำเห็นไหมคะ ก็จะมีดอกด้วยนะคะ บอนสีลูกไม้ก็มีดอกนะคะ แล้วก็ที่เห็นกอใหญ่ๆตัวนี้เลยนะคะ ก็คือบอนสีอีเหนานะคะ บอนสีอีเหนานี่คือใหญ่มากๆเลยนะ ต้นนี้นี่คือเพิ่งปลูกไม่นานนะคะ แต่ว่าด้วยหัวเขาอะค่ะ หัวเขาจะใหญ่ด้วย แล้วก็ถ้าปลูกช่วงแบบช่วงปีใหม่อย่างเงี้ย ตัวอากาศที่ดีนะคะ มันก็จะทำให้ใบของอีเหนาสีขาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็พวกลูกไม้ป่าก้านดำด้วย ทีเนี้ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูตัวที่ป้อมผสมไปแล้วเนาะไอตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นบอนสีลูกไม้นะคะ ลูกไม้ขาวกับลูกไม้กาบสองต้นนี้ค่ะ เพิ่งผสมไปประมาณ2อาทิตย์และ2อาทิตย์ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ใช้แบบถุงมุ้งอะค่ะ ถุงมุ้งเอาครอบเอาไว้นะคะ เพื่อกันแมลงกัน ที่พอเดี๋ยวฝักมันแตกมาค่ะ มันก็จะออกมานะคะ มันก็จะแตกออกมาเป็นเม็ดๆนะคะกันให้มันไม่ร่วงว่างั้นเถอะเนาะแล้วก็ พอผสมไปแล้วค่ะ ถ้าผสมติดอะ 4-5 วันอะก้านมันก็จะตึงๆเนาะก้านมันก็จะไม่เหี่ยวนะคะ พอก้านตึงๆแล้วบางอันอะตึงจนโค้งเลยนะคะ เหมือนตัวเนี้ยเนี่ยตึงจนโค้งเลยนะต้นนี้นะคะ ตึงจนโค้งเลยก็เดี๋ยวหาไม้ค้ำไว้นิดนึงนะคะต้นนี้ มาดูกันนะคะ มันออกดอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ที่บ้านเนี่ยคือเรามีสูตรดินของเราด้วยนะคะ คือเราหมักดินเอง เน้นใบไม้นะคะ ประมาณ 80% นะคะ เน้นใบไม้ซะส่วนใหญ่อย่างเนี้ย ก็คืออีเหนาก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างใต้นะคะ เยอะมากนะคะ ก็คือออกดอกหมดเลยนะคะ ทุกกอเลยนะคะ นี่ก็ออกดอกเหมือนกัน แล้วก็นกกระทานะคะ นกกระทาก็ออกดอกเหมือนกัน บอนสีลูกไม้ป่าก้านดำ สาวน้อยป่าแป้งก็ออกดอกหมดเลยนะคะ ทีเนี้ยลักษณะการสังเกตว่าเขาจะออกดอกไม่ออกดอกนะคะ น่าจะ ตัวมันเป็นตัวด้านในนะคะ ก็จะดูยากนิดนึงแต่ให้สังเกตอะค่ะว่าปลายอะมันจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นปลายดอกเนาะปลายดอกมันก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นปลายใบก็จะเป็นฝั่งขวามือเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นลักษณะดอกที่เพิ่งเปิดมานะคะ ตัวนี้เพิ่งเปิดมาได้สักประมาณแบบ 3-4 วันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ให้สังเกตตรงปลายนะคะว่า ปลายใบกับปลายดอกเห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างกันนะคะ ปลายใบเนี่ยก็จะมีความนวลๆนะคะ มีลายของใบบอนสีนะคะ แต่ถ้าเป็นปลายดอกเขาก็จะเป็นปลายสีเขียวล้วนๆเลยนะคะ บางต้นนะคะ เช่นตัวนี้ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นบอนสีลูกไม้ใช่ไหมคะ เขาลายถึงดอกเลยอะค่ะนึกออกไหมคะนี่ดูนะคะ ก็จะไม่ได้เป็นสีเขียวล้วนก็จะมีลายตรงกาบใบกาบ ตรงกาบปลายดอกด้วยนะคะ นี่นะคะบอนสีบ้านๆพื้นบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็ดอกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ดินปลูกเนี่ยเราจะใช้เป็นใบไม้หมักนะคะ ใบไม้หมักนะ ก็จะเป็นส่วนมากโดยส่วนใหญ่จะเป็นใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูหมักขี้วัว เราจะหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ1 เดือนจนมันมีความเก่ามีการย่อยสลายแล้วนะคะ นำมาผสมนะคะนำมาผสมเป็นมูลไส้เดือนนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ มูลไส้เดือนก็ประมาณสัก 5% เนาะแล้วก็ตัวดินร่วนนะคะ ดินร่วนคือส่วนมากที่สวนเรานะคะ ก็จะใช้เป็น ดินที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ เพราะว่าลักษณะพื้นที่บ้านของเรามันจะเป็นส่วนที่เราทำดินเนี่ย มันก็จะมีดินใต้ต้นไม้อยู่แล้ว ซึ่งมีความร่วนซุยค่อนข้างสูงเนาะทีเนี้ย เวลานำมาใช้ปลูกอะค่ะ อย่างบอนสีเขาจะเป็นรากเป็นลักษณะต้นรากที่มันอ่อน รากของเขาจะเล็กๆอ่อนๆนะคะ มันก็เลยชอนไชได้ง่าย ถ้าเกิดว่าลักษณะดินที่ปลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นแบบว่าดินแน่นๆดินล้วนๆเลยเนี่ย บางที รากอาจจะเดินได้ไม่สะดวกเท่าไหร่ การเจริญเติบโตมันก็อาจจะมีผลนะคะ ตัวนี้ก็ทุกคนก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ ในเรื่องของวัสดุปลูกเนาะ ส่วนเรื่องน้ำนะคะ บ้านเราจะมีทั้งตัวที่รองน้ำนะคะ แล้วก็ตัวที่แบบว่าไม่ได้รองน้ำก็มีอ่ะอย่างเช่นเราหล่อน้ำไว้ตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยเราหล่อน้ำไว้อย่างเงี้ยเราก็จะใส่ถาดใช่ไหมคะอ่ะฝั่งนี้เช่นกันเห็นถาดโฟมไหมคะหล่อน้ำไว้นะคะ หล่อน้ำไว้บางอันที่มีจานรองนะคะ เราก็สามารถหล่อน้ำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าตัวที่ไม่ได้หล่อน้ำเช่นกระถางใหญ่นะคะ กระถางอีเหนากระถางใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีถาดรองน้ำ อันเนี้ยคุณแม่ก็จะรดน้ำทุกวันนะคะรดน้ำทุกวันให้ดินชุ่ม ดินมีความชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ อย่างเนี้ยกระถางใหญ่ๆเลยอะ่ะ บางอันมันก็จะไม่มีจานรองใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะรดน้ำเช้าเย็นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงอ่ะบอนสีเขาก็ชอบน้ำอยู่แล้วนะคะ เขาชอบความชุ่มชื่นนะคะ แสงนะคะ บ้านเรานะคะก็จะมีสแลนพรางแสงนะคะสแลนอะประมาณ 80% นะ เพราะว่า แดดบ้านเราเนาะมันค่อนข้างแรงเนี่ยเราก็ใช้ประมาณ 80 ไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าของใครอยู่บริเวณที่เป็นร่มลำไรอย่างเงี้ยก็ลดเปอร์เซ็นต์ของสแลนลงมาก็ได้เพื่อให้แสงมันถึงนะคะ เพราะว่าถ้าแสงไม่ถึงเนี่ยสีของใบมันจะไม่ค่อยชัด แล้วก็ก้านมันจะค่อนข้างยืดยาวนะคะ เราถ่ายไปเราก็จะเห็น ศัตรูพืช <laughs> จิ้งอะไรนะแม่อะไรนะไม่ใช่มันไม่จิ้งเหลนนะมันไม่ใช่มันก็คือบางทีมันก็มาคุ้ยดินอะเนาะมันจะมีนกเมื่อกี้นกบินไปบินมานกกระจอก นกนึกอะไรก็มีผลเหมือนกันในเรื่องของศัตรูพืชนะคะ เช่นหนูอย่างเงี้ยก็ชอบมาคุ้ยหัวบอนเนาะบ้านเรามีนะคะ วิธีป้องกันคือเลี้ยงแมว แต่แมวก็ต้องคอยดูว่าอย่าคว่ำกระถางนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ปลูกบอนเนาะปลูกบอนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสงสัยอะไรนะคะ เราก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ทักคอมเมนต์ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พามาชมดอกบอนสีเนาะว่าเป็นลักษณะแบบไหนยังไงนะคะอ้ออีกตัวหนึ่งเนาะอายุนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ติดดอกมาประมาณ1วีคแล้วนะคะ ก็เริ่มอ้วนแล้วเนี่ย2ต้นนี้นะคะ เริ่มอ้วนแล้ว พอมันจะแง้มๆออกมานะคะ ส่วนมากอะ ที่เคยเห็นมาก็คือดอกบอนสีตัวเมียนะคะ ตัวเมียเขาจะมีกลิ่นหอมก่อน บางอันตัวผู้ก็ฟู แต่ถ้าตัวผู้อ่ะมันไม่ฟูใช่ไหม มันอาจจะฟูย้อนหลังไปประมาณสักวัน2วันนะคะ ทุกคนก็ต้องคอยสังเกตดูเอาดอก เกสรตัวผู้ก็ต้องเก็บเอาไว้ในกระปุกเนาะ แล้วก็เกสรตัวเมียเนี่ย วิธีสังเกตง่ายๆ คือเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ก็คือให้ลองสังเกตดูนะคะ บางอันดอกบางอันน่ะกลิ่นจะไม่ได้แรงมากอ่ะ เราก็ต้องดมใกล้ๆต้นเขาเลยนะคะ ว่ามีกลิ่นโชยๆออกมาไหม ถ้ามีกลิ่นแปลว่าเกสรตัวเมียมันเปิดแล้วรังไข่มันเปิดนะคะ เราจึงต้องนำเกสรตัวผู้ที่เป็นแบบเราต้องอาจจะต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีมันบานไม่พร้อมกันจะเสียโอกาสในการติดเมล็ดก็ได้อย่างเงี้ย เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะ เพราะว่าอย่าง2ต้นเนี้ยป้อมก็เก็บเกสรตัวผู้เขาไว้แล้วนะคะ เพื่อที่จะเอามาผสมกับ2ต้นนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อบานไม่พร้อมกันเนาะ แล้วพอ2ต้นเนี้ย เขาบานแล้วเขาฟูแล้วอ่ะเราก็จะเก็บเกสรตัวผู้ใส่กระปุกไว้นะคะ แล้วก็เขียนป้ายเขียนวันที่นะคะ เก็บได้ในตู้เย็นอ่ะประมาณ1เดือนนะคะ ประมาณ1เดือนนะคะ ใช้เก็บไว้ใช้เนาะผสมหลายๆอย่างนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ยังไงก็ทักกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับการปลูกบอนสีนะคะ บอนสีบ้านป้อมขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ